หลวงปู่บุญตาวิสุทธสีโล หรือพระครูสิริทัชสมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดคลองเกตุ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี หลวงปู่มีนามเดิมว่าบุญตาพาซื่อ เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม พศ 2448 ตรงกับวันแรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะแม่ ท่านเกิดที่บ้านพระเสา อำเภอชนะชัย จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดาคือนายอูดผาซื่อ โยมมารดาชื่อนางทุมผาซื่อ ตามประวัติกล่าวว่า เมื่อหลวงปู่บุญตามีอายุเข้าเกณฑ์ศึกษา โยมบิดาได้นำท่านไปฝากเพื่อเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนบ้านพระเสา ซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้บ้านนั่นเอง ท่านได้รับการศึกษาจนจบชั้นประถมปีที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดในสมัยนั้น ชีวิตในวัยเยาว์นอกจากจะทำตนเป็นผู้ช่วยเหลือบิดามารดาตามกำลังแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผิดแผกแตกต่างกับเด็กชายในท้องถิ่นทั้งหลายที่ชอบซุกซน เด็กชายบุญตากลับมีความคิดน้อมนำไปในทางศาสนา มีอุปนิสัยเงียบเฉย ชอบความสันโดษ ทั้งนี้อาจจะสืบเนื่องจากสิ่งแวดล้อม ซึ่งเริ่มต้นจากตัวอย่างที่ดีของครอบครัว กล่าวคือคนในสมัยเก่าๆ โดยเฉพาะผู้คนในแถบถิ่นที่ราบสูง ในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนา ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเข้าวัดฟังธรรมประกอบกิจการงานบุญตามความนิยม เด็กชายบุญตาพาซื่อได้รับสิ่งที่ดีงาม ได้รับการชี้แนะ ได้ศึกษาจากตัวอย่างที่ใกล้ชิด ประกอบกับจังหวัดอุบลราชธานีในอดีตสมัย เป็นถิ่นกำเนิดของพระเถระผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงเกียรติคุณหลายต่อหลายรูป เมื่อหลวงปู่บุญตาเจริญวัยขึ้น ท่านก็ยังคงปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลายในการช่วยเหลือบิดามารดาประกอบอาชีพ และช่วยเหลือกิจการของศาสนาในท้องถิ่นเท่าที่กำลังความสามารถจะอำนวย และหลวงปู่บุญตาท่านก็อุทิศตนเป็นลูกของพระตถาคต เมื่อวันที่ 24 มกราคม พศ 2472 ตรงกับวันเสาร์แรม 11 ค่ำเดือนยี่ปีมะเสง ได้ทำพิธีอุปสมบทณวัดหนองม้า อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระอาจารย์กลัดเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์กาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เผือเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางพระพุทธศาสนา วิสุทธสีโล ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลังจากอุปสมบทแล้วพระภิกษุบุญตาวิสุทธสีโลมิได้ปล่อยให้เวลาล่วงเลยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่กระทำในเบื้องต้น ได้เข้ากราบพระอาจารย์กลัด เจ้าอาวาสวัดหนองม้าซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ แจ้งความประสงค์ขอฝากตัวเป็นศิษย์ ขอรับการศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานทันที จึงนับได้ว่าพระอาจารย์ท่านแรกของท่านก็คือพระอาจารย์กลัด ซึ่งพระอาจารย์กลัดท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาด้านวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้นให้ท่านก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ขั้นคันธธุระและวิปัสสนาธุระในขั้นต่อไป และเพื่อแสวงหาความรู้ด้านพระธรรมวินัยซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่พระภิกษุสงฆ์จะต้องนำไปเป็นหลักปฏิบัติหลวงปู่บุญตาจึงได้ทำการศึกษาควบคู่ไปกับการศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนพระธรรมวินัยนั้นได้ทำการศึกษาที่วัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จนสามารถสอบได้นักธรรมตรี และกลับมาเรียนด้านวิปัสสนากรรมฐานต่อจนรุดหน้าเป็นอันมาก หลังจากได้ทำการทดสอบสมาธิจิตกำหนดด้านวิปัสสนากรรมฐานจนเป็นที่พอใจแล้วหลวงปู่จึงแจ้งความประสงค์ต่อพระอาจารย์กลัดขอออกธุดงค์เพื่อเจริญรอยตามบาทของพระพุทธองค์ พระอาจารย์กลัดเมื่อได้ทราบความประสงค์พลอยยินดีและอนุโมทนา พร้อมกับได้แนะนำหนทางปฏิบัติของกิจธุดงค์ให้แก่หลวงปู่บุญตาเพิ่มเติม ในปีพ.ศ. 2478 หลวงปู่จึงได้ธุดงค์มุ่งสู่ภาคเหนือจุดมุ่งหมายคือดอยสุเทพ และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทางภาค
เดิมนะหลวงปู่นะครับทราบว่าหลวงปู่มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับไม่ใช่คนพื้นที่ใช่ไหมครับ
มาจาก จังหวัดอุบล
ครับ หลวงปู่ธุดงค์มาหรือว่ามาทางรถไฟ
มาธุดงค์มา
หลวงปู่เคยมีประสบการณ์กับพวกสัตว์ไหมครับ
ประสบเหมือน ที่มา ทางอยู่ในดง สตึกกับดงพญาเย็นต่อกันครับ ดงสตึกมีเสือ ไม่ลงอ่อนมันมา รบกวนอยู่เหมือนกันล่ะหมดคืน มันหวงโลกมัน
ครับผม หลวงปู่ใช้วิธีไหนครับเสือถึงได้ไปครับ
ใช้ แผ่เมตตา
แผ่เมตตาครับ
แผ่เมตตาให้สัตว์ทั้งหลาย
ครับ
มีความสุข
ตอนนั้นกลัวไหมครับ
ก็ไม่กลัว
ครับ
เราตั้งใจไปแล้ว ตายเป็นตายเป็นไม่เป็น
ครับ
ถวายชีวิตอย่างไง
ครับผม ทราบว่าหลวงปู่นี่เคย
จ้ะ
ไปกราบท่านอาจารย์เสาคตสาโลใช่ไหมครับ
เคยมา ฝึกฝนกับแต่แกมา
เรื่องราวของหลวงปู่บุญตาจะเป็นอย่างไร พักชมโฆษณากันสักครู่ครับ หลวงปู่บุญตาได้เดินทางจาริกไปถึงเมืองเชียงใหม่ในปลายปี 2474 เมื่อเดินทางไปถึงท่านได้ทราบข่าวว่าขณะนี้พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโท ท่านได้พำนักทำการอบรมชี้ทางธรรมให้กับญาติโยมอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง ด้วยความปิติท่านจึงได้ตรงไปที่วัดเจดีย์หลวงทันทีและเข้ากราบขอพรและขอรับคำแนะนำสั่งสอนทางธรรมะเพิ่มเติม ก็ได้รับความเมตตาจากพระอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะเมื่อท่านได้ทราบว่าหลวงปู่บุญตาเป็นคนถิ่นที่ราบสูงถิ่นอุบลราชธานีถิ่นเดียวกันหลวงปู่บุญตาได้รับการศึกษาทางธรรมะเพิ่มเติมมากขึ้น เมื่อเห็นว่าเป็นเวลาพอสมควรแล้วจึงได้อำลาต่อผู้ที่ถือว่าเป็นบุรพาจารย์ ซึ่งได้รับการอนุโมทนาให้ศีลให้พร อันพึงควรที่ผู้ใหญ่จะเอ็นดูเมตตาต่อผู้น้อย หลวงปู่บุญตาจึงได้เดินทางสู่ตอนใต้ลงมาเรื่อยๆจนถึงจังหวัดนครสวรรค์ จึงได้พักและจำพรรษาอยู่ที่วัดนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ ในขณะที่จำพรรษาอยู่ที่นี่ ท่านได้ยินกิตติศัพท์ถึงความเก่งกล้าของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ จึงมีความปรารถนาที่จะขอเข้ากราบฝากตัวเป็นศิษย์ และวันหนึ่งต่อหน้าหลวงพ่อเดิม ได้มีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งหมอบกราบอยู่ตรงหน้าท่าน ซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้ทราบความประสงค์แล้วได้พิจารณาเห็นว่าพระภิกษุรูปนี้ สามารถที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของท่าน และสามารถที่จะเป็นที่พึ่งต่อบรรดาญาติโยมในภายหลังได้ จึงได้รับเป็นศิษย์ อบรมถ่ายทอดวิชาให้ด้วยความเต็มใจ หลวงปู่อยู่จำพรรษาอยู่ที่นครสวรรค์หลายปี ในระหว่างที่จำพรรษาได้ทำการศึกษาพระธรรมวินัยไปด้วยและสอบได้นักธรรมเอกในปีพ.ศ.
2482 และปลายปีนี้เอง ท่านได้กลับสู่บ้านพระเสาอำเภอชนะชัยจังหวัดอุบลราชธานี นับเป็นเวลาถึง 8 ปีที่หลวงปู่บุญตาจากถิ่นแผ่นดินที่ราบสูงไปแสวงหาความวิเวกเพิ่มบารมี ซึ่งหลวงปู่บุญตาได้เล่าให้บรรดาศิษย์ใกล้ชิดฟังว่า พระสงฆ์ไม่ควรจะยึดติดกับสิ่งใดแม้แต่ถิ่นกำเนิดและก็ไม่ควรมีห่วงอะไร คงด้วยสาเหตุนี้กระมังที่ทำให้หลวงปู่แสวงหาบุญไปเรื่อยๆ เท่าที่จะมีเรี่ยวแรงพาไปได้ และดินแดนแห่งวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งที่หลวงปู่บุญตาตั้งเป้าหมายว่าจะต้องไปให้ได้ก็คือดินแดนแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน จังหวัดลพบุรี ท่านออกธุดงค์สู่เมืองโคราช แวะพักจำพรรษาที่วัดป่าสาลวัน1 พรรษา ได้พบและฝากตัวเป็นศิษย์ต่อพระอาจารย์เสากันตสีโล ซึ่งท่านเป็นยอดแห่งพระวิปัสสนากรรมฐาน กล่าวกันว่า เรื่องปฐวีกสิณอาโปกสิณเตโชกสิณและวายโยกสิณ เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับท่าน หลวงปู่บุญตาท่านได้รับการเพิ่มพูนทางปัญญาแห่งกรรมฐานจากพระอาจารย์เสา และได้รับคำชมจากพระอาจารย์ว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว หลวงปู่บุญตาอยู่ปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์แห่งวัดสารวัน อันควรแก่ศิษย์ที่พึงจะปฏิบัติต่อพระอาจารย์ เมื่อได้เวลาจึงได้ขอลาสู่เมืองลพบุรี
ที่ไป ธุดงค์รอบประเทศของเราเนี่ย นอนไป ทุกจังหวัดแหละไปตั้งแต่ ออกไปเชียงใหม่ เชียงราย อุดรเชียงใหม่เชียงราย รอบประเทศไทย
อืมครับ ลำบากหลวงปู่เนาะ
เพราะว่าให้รู้จัก สภาพของดินฟ้าอากาศ เราจะนอนอยู่แต่ ในกติก็ไม่เห็นความทุกข์ ให้รู้จักทุกข์
ทราบว่าการธุดงค์นี่จะมีข้อปฏิบัติใช่ไหมครับ
เพราะมีข้อปฏิบัติเนี่ยต้อง ทำศีลให้บริสุทธิ์ ศีลสมาธิ ต้องประกอบเป็นหลัก ปัญญาพิจารณาสังขาร เกิดแก่เจ็บตาย คือมันไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่มนุษย์เราเกิดมา
ครับ
ไม่พ้นจากทุกข์ ทำไมหมด กิเลสตัณหา ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่ออกธุดงค์ก็เพื่อ แสวงหาความจริง ของสังขาร อาจจะทำอย่างไรจะหมด ทุกข์ ได้รับสุข ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป
สาธุ
ในปีพ.ศ. 2483 หลวงปู่ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองบัวตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพราะหลวงปู่เห็นว่าเป็นวัดเล็กๆเงียบสงบดีประกอบกับวัดหนองบัวขาดเจ้าอาวาสปกครองดูแลชาวบ้านจึงได้นิมนต์ท่านให้อยู่จำพรรษา ได้ทำการพัฒนาตามกำลังทรัพย์และกำลังศรัทธา และได้ทำการเปิดสอนจริยธรรมให้กับชาวบ้านสอนพระปริยัติธรรมให้กับพระภิกษุสามเณรมาโดยตลอด ประวัติของหลวงปู่บุญตาจะน่าติดตามต่อไปเช่นไรพักกันสักครู่เดียวครับ หลวงปู่บุญตาท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองบัวได้8 พรรษาเข้าสู่ปีพ.ศ. 2492 ที่วัดสิงห์คูยางซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในตัวเมืองในตลาดโคกสำโรงว่างเจ้าอาวาสประกอบกับได้ทราบถึงกิตติศัพท์ของหลวงปู่บุญตา ในการสอนญาติโยมและภิกษุสามเณรเป็นพระที่มีคุณวุฒิซึ่งหาได้ยากในขณะนั้น จึงได้พร้อมใจกันนิมนต์ท่านมาจากวัดหนองบัว เป็นที่อาลัยของชาวหนองบัวแต่ก็ไม่สามารถที่จะขัดความประสงค์ได้ ทั้งนี้เนื่องจากได้มีผู้ใหญ่ระดับสูงของอำเภอโคกสำโรงเป็นผู้ที่ไปทำการนิมนต์ท่านนั่นเอง เป็นเวลา 22 ปีที่หลวงปู่ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสิงห์คูยางในฐานะเจ้าอาวาส ได้จัดระบบระเบียบต่างๆจนเข้ารูปเข้ารอยหมู่กุฏิวิหารได้เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ การพัฒนาวัดเป็นไปด้วยดีทั้งนี้เนื่องจากหลวงปู่บุญตาท่านได้มีศิษยานุศิษย์กว้างขวางขยายวงกว้างออกไปมากยิ่งยิ่งขึ้นจนปัจจุบันวัดสิงห์คูยาง ได้รับการแต่งตั้งเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างแห่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพราะบารมีของหลวงปู่ได้สะสมไว้และมีผู้สืบทอดที่ดีนั่นเอง เข้าสู่ปีพ.ศ.
2514 ที่วัดคลองเกตขาดเจ้าอาวาสปกครอง สิ่งก่อสร้างที่มีอยู่เดิมทรุดโทรมลง ในอดีตชาวบ้านเคยมีเพชรน้ำเอกคือหลวงปู่บุญตาวิสุทธสีโล ถึงเวลาที่เพชรน้ำเอกเม็ดนั้นควรกลับคืนสู่ชาวบ้านคลองเกตอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นจึงได้รวมตัวกันเดินทางเข้าไปแจ้งความประสงค์ต่อหลวงปู่บุญตา ขอให้ท่านได้เดินทางไปทำการปกครองเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองเกต ซึ่งหลวงปู่ได้เห็นว่าวัดสิงห์คูยางนั้นเข้ารูปเข้ารอยดีแล้ว ควรที่จะละถิ่นในเมืองไปสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง จึงได้ตอบตกลงกับญาติโยมชาวตำบลคลองเกตทันที ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2514 ที่หลวงปู่เดินทางไปปกครองวัดคลองเกต
ที่หลวงปู่ จะดำเนินการสร้างโรงพยาบาลเพราะอะไรครับ
เพราะว่าประชาชน มันคับแคบ บางทีก็แน่น ออกมานอนอยู่ข้างนอกมั่งแล้วก็พระสงฆ์ ที่จะไปรักษาก็ ปะปนอยู่กับพวกฆราวาสเหมาะสม ที่จะได้ คิดจะสร้างโรงพยาบาลในเป็นที่พักของสงฆ์ด้วย เมื่อพระป่วยเจ็บป่วยไข้ ในชั้นล่างก็ ให้ฆราวาสอาศัยอยู่บ้าง เพราะเหตุ นี้อาตมาจึงได้คิด ก่อสร้างขึ้น
หลวงปู่ได้สร้างอะไรไว้บ้างครับ
ก็สร้างโบสถ์ ศาลา วิหารโรงเรียน เมรุ แล้วศพแล้วกุฏิ
ครับ กุฏิด้านหลัง
ด้านหลัง
ครับผม
กำลังก่อสร้าง
แล้วโครงการของหลวงปู่จะทำอะไรครับ
โครงการต่อไปก็เพื่อสร้าง โรงพยาบาลยังไม่เสร็จถ้าโรงพยาบาลเสร็จก็ยัง ก่อสร้างปรับปรุงปฏิสังขรณ์โบสถ์ กุฏิอีก
เพียงไม่กี่ปีที่หลวงปู่บุญตาท่านได้เดินทางมาปกวัดคลองเกตสิ่งถาวรได้เกิดขึ้นมามากมายซึ่งเดิมนั้นเกือบเรียกว่าแทบจะไม่เหลืออะไรไว้ มีแต่สิ่งที่บอกเหตุของความเสื่อมเหลือไว้ให้หลวงปู่ท่านได้มาทำการสะสางพัฒนาหรือฟื้นขึ้นใหม่จนปัจจุบันวัดคลองเกตได้ก้าวเข้ามาสู่วัดที่ความเจริญรุ่งเรืองระดับแนวหน้าของอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ขอเรียนถามคุณหมอครับตึกข้างหลังนี่คือตึกอะไรครับ
ตึก อาคาร3ชั้นนะครับเป็นอาคาร คณะกรรมการของชาวโคกสำโรงเราเรียกตั้งชื่อว่าอาคารหลวงปู่ตา 89 เพื่อขยายฉลองอายุท่านครบ 89 ปีครับ ชั้นล่างก็จะเป็นตึก ICU เพื่อจะดูแลคนไข้ ICU แล้วก็ตึกสามัญชั้น 2 ก็เป็นห้องคนไข้พิเศษครับ
ครับ
ชั้น 3 ก็เป็นห้องประชุมและห้องทำงานครับ ก็ได้รับความกรุณาจากหลวงปู่บุญตาในการเป็นจุดศูนย์รวมศรัทธาในการก่อสร้าง ซึ่งเราจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนพฤศจิกาคาดว่าจะสามารถเปิดทำการในวัน ครบรอบปีที่ 90 ของหลวงปู่ในวันที่ 15 มกราคม 2538
ตลอดเวลาของหลวงปู่บุญตาท่านจะมุ่งในการอบรมสั่งสอนชี้ทางธรรมต่อศิษยานุศิษย์และญาติโยมทั้งหลายโดยทั่วไป โดยยึดหลักของพระพุทธศาสนาให้ความมีเมตตาธรรมเป็นแก่นำจนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป
อันนี้ผมก็ขอให้หลวงปู่ช่วยอวยพรนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้พรจากหลวงปู่ทั่วหน้ากันครับ
ตอนนี้ไปก็จะอนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศลผลทาน ที่อาตมาภาพได้ บำเพ็ญ มาตั้งแต่ บวชได้ธุดงค์ได้ โปรด ประชาชนหรือสัตว์ทั้งหลาย ด้วยอำนาจบารมี ศีลทานการกุศลอันนี้จึงดลบันดาลให้ ประชาชนทั้งหลายพ้นจาก ทุกข์ ได้รับความสุข คือ อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกทุกทานเถิด